ต้องบอกว่าฝุ่นตลบจริงๆนะคะสำหรับวงการตำรวจแล้ววันนี้เนี่ยก็มีวาระสำคัญเรื่องของการแต่งตั้งผบ.ตร.แล้วเหล่าบรรดา4แคนดิเดตจะเป็นอย่างไรแล้วจะตกลงจะมีการแต่งตั้งผบ.ตร.คนใหม่หรือไม่หรือจะเลื่อนไปกันแน่อาจารย์สุภาพค่ะอยากถามอาจารย์ในขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณขวัญคุณมุกคุณน้ำแข็งครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฝุ่นตลบจริงๆครับ แล้วบ่ายวันนี้เนี่ยต้องจับตามอง เพราะจะต้องเป็นวาระ ที่กตร.ประชุม วาระสำคัญที่สุดคือแต่งตั้งผบ.ตร.คนใหม่เพราะคนเก่าจะหมดอายุ ไม่ใช่หมดอายุเกษียณ วันศุกร์ที่จะถึงนี้ วันที่29จะต้องทำงานเป็นวันสุดท้าย ถ้าไม่ตั้งผบ.ตร.ก็แปลว่าผบ.ตร.ว่าง วิธีการถ้าไม่ตั้ง ก็จะหาทางออกได้โดย ให้รองผบ.ตร.ที่อาวุโสสูงสุด รักษาการไปก่อน จนกว่า จะได้วาระแต่งตั้งผบ.ตร.คนใหม่ ฉะนั้นวันนี้ก็ต้องจับตาดูเรื่องนี้ แต่ถอยกลับไปว่า รองผบ.ตร. 4 คนที่อยู่ในข่าย ที่จะได้รับการแต่งตั้ง เรียงลำดับอาวุโสรองลงมาเลยครับ อาวุโสอันดับหนึ่งพลตำรวจเอกรอย อิงคะไพโรจน์ คนนี้ เขาจะเกษียณ ปีหน้า มีเวลาอีก1 ปี อาวุโส ลำดับที่สอง ถึงแม้จะอายุน้อยแต่ขึ้นมาเป็นรองผบ.ตร.ก่อนก็คือ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล คนนี้โน่นไปเกษียณเอาปี 74 อาวุโสอันดับ3ชื่ออาจจะเงียบหน่อยโลโปรไฟล์ ไม่ค่อยมีใครได้รู้จักชื่อพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชร คนนี้เนี่ยถ้าได้เป็นผบ.ตร.เขาจะเกษียณเอาปี 65แล้วอาวุโสอันดับ4คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ก็เกษียณปี 67 เหมือนกัน ทิศทางข่าววันนี้ตลบเลยครับ ก่อนหน้านี้ก็มีบอกว่าคนที่จะเข้าป้าย เป็นผบ.ตร.ชื่อนิ่งอยู่ที่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ซึ่งเป็นอาวุโส ลำดับที่4แต่ว่า การตั้งผบ.ตร.ไม่ได้ผูกกับอาวุโสอย่างเดียว ถึงแม้พรบตำรวจฉบับใหม่จะให้ความสำคัญกับอาวุโส ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาส่วนใหญ่ รองที่อาวุโส จะขึ้นมาเป็นแต่ก็มีข้อยกเว้น ได้ครับ ทิศทางข่าวล่าสุดที่เข้ามา วันนี้อย่างที่บอก ถ้าฝุ่นตลบอยู่อย่างนี้ อาจจะไม่มีการแต่งตั้งผบ.ตร.ประธานกตร.นายกเศรษฐาจะเข้าประชุมหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ก็อาจจะให้ใช้วิธีการก็คือ ให้รองที่อาวุโสสูงสุดคือพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์ รักษาการผบ.ตร.ไปก่อนอย่างที่ว่า นี่คือเรื่องราวที่กำลังวุ่นวุ่น แล้วสิ่งที่ต้องจับตามองก็คือว่า พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ วันนี้บอกว่าไม่เข้า เพราะว่าหนึ่งตัวเองมีส่วนได้ส่วนเสียมีชื่อเป็นแคนดิเดตอยู่ด้วย แล้วบอกว่าจะไปนั่ง สมาธิ สิ่งที่ตามมา เราก็อยากรู้ว่าในสถานการณ์ที่เป็นอยู่แบบนี้เนี่ย ได้ผบ.ตร.คนใหม่ขึ้นมาเนี่ย สมมติว่าเป็นพลตำรวจต่อศักดิ์คำถามคือ จะเอาอยู่ไหมครับ อย่าตอบว่าไม่มีปัญหาอะไร ถ้าตอบว่าไม่มีปัญหาอะไรแปลว่าโกหกตัวเองและโกหกประชาชนเพราะปัญหามันมี นายกเศรษฐานั่น ท่านเข้ามาใหม่ แต่ว่าท่านก็พอจะรู้ว่าอะไรมันคืออะไร และวันนี้เผือกร้อนก็ไปอยู่ในมือท่าน ท่านบอกว่าผบ.ตร.คนต่อไปต้องมีคุณสมบัติที่สร้างศรัทธาให้ประชาชน เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สอง ให้ดูแลขวัญกำลังใจของตำรวจโอ้ สองเรื่องนี้เป็นคุณสมบัติพื้นฐาน แต่เป็นโจทย์ที่ยากที่สุด ทั้งเรื่องการสร้างศรัทธาให้ประชาชน และทั้งเรื่องการสร้างขวัญกำลังใจให้กับตำรวจด้วยกัน เรื่องสร้างศรัทธาให้กับประชาชนเนี่ย นี่เรื่องใหญ่เลยเพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมา มันมีเรื่องที่ทำให้ประชาชนเสื่อมศรัทธาต่อวงการตำรวจ ต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆ เหมือนกับว่าประชาชนเนี่ยถูกชกหน้า 3-4 หมัดติดกันเลยช่วงเวลาที่ผ่านมา หมัดที่หนึ่ง จำได้ไหมครับคดีตู้ห่าว คดีจีนเทา ที่คุณชูวิทย์ออกมาเปิดเผยว่ามีตำรวจ มากมายมหาศาล ไปเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ไปทำในสิ่งที่มวยควรทำไปสนับสนุนคนทำผิดกฎหมาย คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ หมัดที่สอง เรื่องคดีกำนันนกที่นครปฐม สดสดร้อนๆเนี่ย ทำให้คนเอือมระอา แคลงใจ ว่าตำรวจไปจมปลักอยู่กับ ไปเกลือกกลั้วไปจมปลักอยู่กับผลประโยชน์ จนกระทั่งมีเรื่องที่มันน่าเสียหายมันน่าละอายเกิดขึ้น ตำรวจตายไปหนึ่ง ปลิดชีพตัวเองไปหนึ่ง แล้วที่สำคัญคือ ผมขีดเส้นใต้มา 2-3 ครั้งแล้วว่า แทนที่พอเกิดเรื่องนี้แล้วจะตั้งหน้าตั้งตาสอบสวนหาความจริงว่าสวยตำรวจ ที่จ่ายกันเป็น คุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรบอกว่าจ่ายกันเป็น เดือนหนึ่งเป็น 2,000 ล้านรวมๆกันแล้วเนี่ยปีหนึ่งก็เป็น 20,000 กว่าล้าน แทนที่จะสอบว่า เส้นทางเงินเหล่านั้นเนี่ย ส่งไปถึงไหน ส่งไปตำแหน่งระดับไหนส่งไปถึงใคร ไม่มีการตั้งกรรมการสอบไม่มีคดีเรื่องนี้ แต่ดันไปโน่น ไปทำเรื่อง หัวประมูล ว่าอ๋อ ที่กำนันนกรวยขึ้นมาเนี่ย เพราะว่า หัวประมูลกันได้งานมาตลอดที่แถวแถวนครปฐมสุพรรณแถวแถวนั้น ได้งานกำนันนกหมด แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่อง ที่ยิงกันเกี่ยวอะไรกับเรื่องส่วยตำรวจครับ ทำไมไม่สอบเรื่องส่วยตำรวจครับ คนก็เดาว่าอ๋อไม่สอบเพราะว่าสอบไปสอบมาเดี๋ยวจะรู้ว่า เงินเนี่ยไปกองอยู่บ้านใคร ก็เลยไม่สอบนี่เป็นเรื่องแปลกประหลาดที่สุด ไปหาเรื่องสอบเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องที่ควรจะทำไม่ทำ ไม่ทำ ปกป้องกัน เรื่องที่ไม่ควรจะทำทำ เรื่องที่ไม่ควรจะทำทำเรื่องที่ควรจะทำไม่ทำ จนป่านนี้ก็ยังแคลงใจกันอยู่ ตำรวจก็ตายฟรีไป2 คน ทีแรกคิดว่าเอาละ ตำรวจเสียหายไปขนาดนี้ แต่ถ้าไปลื้อลังแตนได้ว่า เงินที่ส่งให้กับสวยเนี่ยไปอยู่กับใครตรงไหนอย่างไรเอาหน้า พอคุ้ม แลกกัน นี่ไม่ได้อะไรเลย แล้วหมัดที่3ก็คือคดีที่ฉาวโฉ่อยู่ทุกวันนี้ ซึ่งมีอะไรแปลกๆอยู่ครับ มีอะไรแปลกๆอยู่ครับ ให้ฝุ่นมันหายตลบให้ฝุ่นจางลงมาก่อน แล้วจะค่อยเห็นว่าอะไรเป็นอะไร ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งด่วนสรุป ต้องให้ความเป็นธรรม เพราะบิ๊กโจ๊กบอกว่านี่มันเป็นการเมืองในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ฉะนั้นจะเห็นว่า นี่คือเรื่องที่บั่นทอน ศรัทธาประชาชน ส่วนที่จะให้กำลังใจตำรวจด้วยกันเองให้สร้างขวัญสร้างกำลังใจด้วยกันเองเนี่ย ท่านนายกเศรษฐา ต้องไปแก้เรื่องการซื้อตำแหน่งให้ได้ คนทำงานงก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  ถึงเวลาขึ้นมาอยู่กับที่ถึงเวลาขึ้นมาถูกย้ายไปไหนก็ไม่รู้ แต่คนที่มีเงินส่งนายคนที่เก็บผลประโยชน์ คนที่ทำความไม่เหมาะสมไม่ดีทั้งหลายกลับได้ดิบได้ดีปาดหน้าขึ้นไปเป็นนาย ลูกน้องกลายไปเป็นนายนายกลายมาเป็นลูกน้อง คนไม่มีเงิน ไม่มีโอกาสได้ตำแหน่งสำคัญ แล้วใครที่ไหนมันจะมีขวัญกำลังใจ ใครที่ไหนครับจะมีขวัญกำลังใจจะทำงานนี่คือโจทย์ใหญ่ ที่นายกเศรษฐาต้องเร่งแก้ ถ้าแก้ตรงนี้ไม่ได้อย่าไปคิดเลยว่า ขวัญกำลังใจของตำรวจจะดีขึ้น แล้วพอเกิดกรณีช้างชนช้างกันแบบนี้ หญ้าแพรกก็แหลกลาน ลูกน้องแต่ละฝ่ายก็จับตามองกันว่านายใครจะชนะใคร แล้วมันจะสะเทือนไปถึงลูกน้องขนาดไหน นี่คือเรื่องในวงการตำรวจที่ นายกเศรษฐาตั้งหลักใหม่ครับ ต้องตั้งหลักใหม่ ถ้าไม่งั้นเอาไม่อยู่ แล้วมันจะหนักหนา ขึ้นไปเรื่อยๆและเราก็ยังไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้ นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ
ครับ